เรื่องธรรมนำมาเล่า สวัสดีครับ พบกับเรื่องธรรมนำมาเล่า เคยสงสัยกันหรือไม่ครับว่า ผู้ทำกรรมชั่ว โกงบ้าน โกงเมือง ประกอบอาชีพทุจริต ชีวิตกลับดีวันดีคืน ส่วนคนที่ทำกรรมดีมาทั้งชีวิตอย่างเราๆ ไม่ได้รับผลเช่นนี้บ้าง คำตอบคือ เขายังมีกรรมดีที่ให้ผลอยู่ แต่เมื่อเขาเหล่านั้นหมดบุญเมื่อไหร่แล้ว ผลกรรมไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าจะเป็นคนจน คนรวย เศรษฐี กษัตริย์ หรือแม้แต่พระพุทธเจ้า ในวันนี้เรื่องธรรมนำมาเล่า ขอนำเรื่องราวของบุพกรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญไปรับฟังได้ใน อี พี ที่ สามสิบสาม ตอน กรรมเก่าของพระพุทธเจ้า ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ กรรมเก่าของพระพุทธเจ้า อ้างอิงจากในพระไตรปิฎกเล่มที่ สามสิบสอง ขุททกนิกาย อปทาน ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า องค์สมเด็จพระภควันต์ได้ตรัสถึงกรรมเก่า ที่พระองค์ทรงกระทำไว้ในอดีตชาติ สมัยครั้งยังเป็นปุถุชน แล้วให้ผลในชาติปัจจุบัน แม้ว่าพระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ ก็ยังไม่พ้นจากผลกรรมนั้น โดยสรุปได้ดังนี้ กรรมเก่าประการแรก คือชาติหนึ่ง พระองค์เกิดเป็นคนเลี้ยงโค มีหน้าที่ต้อนโคไปเลี้ยง เห็นแม่โคกำลังดื่มน้ำข้างทาง เกรงว่าจะชักช้า โดยเอาไม้กวนน้ำให้ขุ่น ด้วยวิธีการไม่ให้ดื่มน้ำ บาปกรรมในชาตินั้นส่งผลในชาตินี้ เมื่อพระองค์กระหายน้ำ จึงไม่สามารถดื่มน้ำสมความปรารถนาได้ทันที ครั้งนั้นเป็นคราวที่พระองค์ใกล้เสด็จดับขันธปรินิพพานนั่นเอง กรรมเก่าอย่างที่สองคือ อดีตชาติได้กล่าวตู่ผู้มีศีลด้วยความรู้ไม่จริง พระองค์ทรงตรัสว่า ในชาติหนึ่งพระองค์เกิดเป็นนักเลง ชื่อปุนาลิ ได้กล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อสุรพี โดยพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้นทรงไม่ประทุษร้ายตอบว่าพระองค์ทำผู้หญิงท้อง ด้วยวิบากกรรมเหล่านั้นทำให้นักเลงชื่อปุนาลิ ได้ท่องเที่ยวอยู่ในนรกนานแสนนาน และได้เสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสหลายพันปีเป็นอันมาก ถึงแม้ว่าพระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เศษกรรมยังคงหลงเหลืออยู่ ส่งผลให้พระองค์ ถูกนางสุนทริกากล่าวตู่ว่าได้ร่วมรักกับนางจนตั้งครรภ์ ต่อมาในชาติหนึ่ง มีพระผู้มีพระภาคเจ้าอุบัติขึ้น ได้กล่าวตู่ว่ามีพระเถระนามว่านันทะ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเรื่องทำนองเดียวกันนั้น ส่งผลให้ตายจากความเป็นคนในชาตินั้น ต้องตกนรกสิ้นกาลนานถึงหมื่นปี แม้ในชาตินี้ พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว แต่เศษกรรมยังหลงเหลืออยู่นั้น ส่งผลให้นางจินจมาวิกา ได้ใส่ร้ายพระองค์ ว่าได้ร่วมรักกับนางจนตั้งท้องในที่สุด ต่อมาในชาติหนึ่ง พระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อสุตวา มีคนนับถือมาก เป็นอาจารย์สอนมนต์ให้กับมานพถึงห้าร้อยคนในป่าใหญ่ วันหนึ่งเห็นฤาษีมายังสำนัก โดยฤาษีตนนี้ ได้อภิญญาห้า คือมีฤทธิ์หูทิพย์ ตาทิพย์ ระลึกชาติได้ เหาะเหินเดินอากาศ รู้วาระจิตใจผู้อื่น เมื่อพระองค์เห็นแล้วเกิดความริษยา จึงใส่ร้ายฤาษีตนนั้นว่า เป็นผู้บริโภคกาม มีครอบครัว เพื่อไม่ให้ลูกศิษย์ของตนเกิดความศรัทธาจึงกล่าวไปเช่นนั้น ส่งผลให้ศิษย์ทั้งห้าร้อยคน ไม่มีใครเลื่อมใสในฤาษีตนนั้น เท่านั้นยังไม่พอ บรรดาลูกศิษย์ได้พากันกล่าวตู่ตามอาจารย์ประกาศไว้ เมื่อผู้เป็นอาจารย์ลูกศิษย์ ตายจากความเป็นคน ได้ไปเกิดในนรกอยู่นานแสนนาน และเกิดมาในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ เศษกรรมก็คงยังหลงเหลือที่จะต้องชดใช้อยู่ ส่งผลให้พระองค์และสาวกของพระองค์ที่เกิดเป็นศิษย์นั้น ถูกนางสุนทริกากล่าวตู่ด้วย วาระกรรมที่สาม คือ ฆ่าน้องชายต่างมารดา พระองค์ตรัสว่าในชาติหนึ่ง พระองค์เกิดเป็นลูกเศรษฐี บิดาของพระองค์มีภรรยาหลายคน ภรรยาคนหนึ่งมีลูกชาย พระองค์เกรงว่าทรัพย์สมบัติจะถูกแบ่งให้น้องชายต่างมารดา จึงลวงน้องชายไปฆ่าที่ซอกเขา แล้วเอาหินทับไว้ ด้วยผลกรรมนี้ตายจากชาตินั้น ทำให้พระองค์ต้องตกนรกอยู่นานแสนนาน ถึงแม้ว่าในชาตินี้ พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ แต่ด้วยวิบากกรรมนั้น ส่งผลให้พระเทวทัตผลักก้อนหินกลิ้งลงมาทับนิ้วเท้าพระองค์จนห่อเลือด กรรมวาระที่สี่ คือ จุดไฟดักทางพระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสเล่าว่า ชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นเด็กแสนซน ขณะเล่นกับกลุ่มเพื่อน เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่งกำลังเดินมา จึงชวนเพื่อนๆ จุดไฟดักทาง เพื่อไม่ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าผ่านไปได้ ตายจากความเป็นคนชาตินั้นส่งผลให้ได้เสวยกรรมในนรกอยู่นานแสนนาน เกิดมาในชาตินี้ แม้ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ เศษกรรมก็ยังส่งผลให้ไฟไหม้ที่พระบาทของพระองค์นั่นเอง กรรมเก่าวาระที่ห้า ในอดีตกาล มนุษย์ว่างเว้นจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก พระองค์เกิดเป็นควานช้าง วันหนึ่งเกิดเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ากำลังเดินบิณฑบาต จึงเกิดความไม่พอใจ ได้ขี่ช้างไปจับพระปัจเจกพุทธเจ้ามัดไว้ ด้วยวิบากกรรมเหล่านั้นเอง ตายจากความเป็นคน ทำให้พระองค์ต้องตกนรกหมกไหม้อยู่นานแสนนาน เศษกรรมยังหลงเหลืออยู่ในชาติปัจจุบัน ถูกพระเทวทัตและพระเจ้าอาชาติศัตรู ปล่อยให้ช้างนาลากิรีวิ่งเข้ามาแทงพระองค์ กรรมเก่าวาระที่หก นำทัพออกศึก ชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นแม่ทัพได้นำทหารออกรบ ข้าศึกต้องตายเป็นจำนวนมาก ด้วยคมหอกคมธนู ตายจากชาตินั้น บาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดในนรก รับทุกขเวทนาอยู่นานแสนนาน ในชาตินี้ถึงแม้ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เศษกรรมยังให้ผล ผลกรรมนั้นทำให้พระเทวทัตได้จ้างนักแม่นธนูผู้มีใจโหดเหี้ยมมาฆ่าพระองค์ กรรมเก่าวาระที่เจ็ด คือเห็นคนกำลังฆ่าปลาและเกิดความพอใจ พระองค์ทรงตรัสว่าในอดีตกาล พระองค์ได้เกิดเป็นลูกชาวประมง และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านของชาวประมง เมื่อเห็นชาวประมงฆ่าปลาแล้ว เกิดความยินดีพอใจ เกิดในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า มีเศษกรรมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ทำให้พระองค์รู้สึกปวดพระเศียร เมื่อข่าวพระประยุรญาติของพระองค์ ถูกพระเจ้าวิทุณตภะ ผู้เป็นกษัตริย์แห่งแคว้นโกศลยกทัพเพื่อมาบุกสังหาร กรรมเก่าวาระที่แปด คือด่าสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า ชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นคนฝีปากกล้า ด่าว่าพระสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นามว่าปุสสะ และแดกดันว่า ให้พระสาวกของพระองค์ ฉันข้าวชนิดเลวๆ อย่าได้ฉันข้าวดีๆ อย่างข้าวสาลีเลย ตายจากความเป็นคนในชาตินั้น ทำให้พระองค์เสวยกรรมอยู่ในนรกอย่างแสนสาหัสเกิดมาในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เศษกรรมยังหลงเหลืออยู่ ทำให้พระองค์ได้รับนิมนต์จากพราหมณ์ให้ไปจำพรรษาอยู่เมืองเวรัญชลา ในครั้งนั้นถึงแม้ว่าพระองค์จะเดินทางไปก็จริงอยู่ ในช่วงนั้นเกิดข้าวยากหมากแพง ทำให้พระองค์ต้องเสวยข้าวชนิดเลว คือข้าวแดงตลอดสามเดือนนั่นเอง กรรมเก่าวาระที่เก้า มีส่วนในการร่วมจัดมวยปั้ม ในชาติหนึ่ง พระองค์เกิดเป็นคนจัดมวยปั้ม เกิดมาในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ ส่งผลให้มีโรคประจำพระองค์ คือปวดหลัง กรรมเก่าวาระที่สิบ เกิดเป็นหมอยารักษาคนไข้ตาย พระองค์ทรงตรัสว่า ครั้งหนึ่งในอดีตกาล พระองค์เกิดเป็นหมอยาได้รักษาลูกเศรษฐี โดยใช้วิธีให้ยาถ่าย จนลูกเศรษฐีผู้นั้นถึงแก่ความตาย เมื่อตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้พระองค์ได้เกิดอยู่ในนรก มาเกิดในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ เศษกรรมที่ทำยังคงให้ผลอยู่ ทำให้พระองค์เป็นโรคปักขันธิกาพาธหรือโรคท้องร่วง ซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่เกิดแก่พระองค์ในเวลาที่ใกล้จะปรินิพพานนั่นเอง กรรมวาระที่สิบเอ็ด คือเยาะเย้ยพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าในอดีตชาติ พระองค์เกิดเป็นมานพหนุ่ม ชื่อโชติปาละ วันหนึ่งได้เข้าไปกราบทูลพระบรมศาสดา มีพระนามว่ากัสสปะ แล้วทูลถามเชิงเย้ยหยันว่า ทำไมถึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าช้า และใช้เวลาการบำเพ็ญเพียรนานกว่าจะได้ตรัสรู้ เกิดมาในชาตินี้ ถึงแม้ว่าจะสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็จริงอยู่ แต่ด้วยเหตุผลแห่งกรรมนั้น ทำให้พระองค์ หลงทางในการแสวงหาโมกขธรรมอยู่นาน ถึงขั้นที่ต้องบำเพ็ญทุกขกิริยา ทำให้พระองค์ทุกข์ทรมานแสนสาหัส กว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือกรรมเก่าในอดีตชาติของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ได้เล่าไว้อย่างเปิดเผยในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า พระองค์ได้ตรัสให้สาวกจำนวนมาก ที่เข้าเฝ้าพระองค์ให้ฟัง ในขณะที่พระองค์ทรงประทับนั่งที่พื้นแก้ว ในละแวกป่าใกล้กับสระอโนดาต คือป่าหิมพานต์ ณ ที่นั้นพระองค์ได้ตรัสกรรมเก่าไม่ดีแล้ว ก็ยังทรงตรัสถึงกรรมดี ว่าอะไรเป็นปัจจัยให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นกันด้วย ในชาติหนึ่งพระองค์เกิดเป็นคนยากจน เห็นพระสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ารูปหนึ่ง ซึ่งอยู่ในป่าเป็นวัด ได้เกิดความเลื่อมใส จึงได้ถวายผ้าห่มผืนเก่า เป็นผืนเดียวที่ตนมีอยู่ แก่สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกันนั้นได้ฟังเรื่องราวของพระพุทธเจ้าจากสาวกรูปนั้น ทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงตั้งจิตปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าครั้งแรกในการนั้น การเริ่มปรารถนาในครั้งนั้นเอง ส่งผลให้พระองค์ทรงกระทำความดีอย่างต่อเนื่อง จนได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาตินี้ เรื่องราวที่เล่ามานี้ ย่อมชี้ให้เห็นว่า กรรมให้ผลอย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆ และไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า หากเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร หนทางเดียวที่เราไม่ต้องรับผลกรรมนั้น คือการปฏิบัติเข้าถึงซึ่งแดนบรมสุข คือดินแดนพระนิพพานนั่นเอง ความตายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่การเกิดสิ น่ากลัวยิ่งกว่า จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องธรรมนำมาเล่า หากดูและชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และได้บุญง่ายๆ โดยการแชร์เป็นธรรมทาน ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ สวัสดีครับ